ครับผมตอนนี้นะครับปลาดุกก็ไม่ค่อยกินเบ็ดแล้วขนาดไปอ้อยไว้นะครับวันนี้เราก็ต้องใช้ไม้ตายนะครับก็คือการปักเบ็ดนะครับวันนี้จะไปปักเบ็ดอ้อนะครับก็คือการผูกเบ็ดนะครับแล้วก็ตัดต้นอ้อนะครับเราไปปักไว้นะครับเหมือนปักเบ็ดนะครับแต่ว่าเราจะเน้นเป็นที่ปลาดุกนะครับ ซึ่งเบ็ดที่จะใช้วันนี้ครับก็เป็นเบ็ดที่มากับชุดอุปกรณ์นะครับในกล่องด้านล่างนี้นะครับใครสนใจนะครับก็กดได้เลยนะครับมีเบ็ดมาครบเลยนะครับเราก็จะมาผูกเบ็ดกันครับผม แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปขุดไส้เดือนแล้วก็ตัดต้นอ้อแล้วไปปักเบ็ดครับว่าวันนี้สิบห้าตัวจะได้ปลากี่ตัวครับผม ผมก็จะใช้เบ็ดเป็นเบอร์สิบเอ็ดนะครับสีทองนะครับ จริงๆสีอะไรก็ได้แต่ว่าอันนี้มันเป็นสีทองนะ นี่ผมก็ผูกเสร็จแล้วนะครับสิบห้าตัวนะครับเดี๋ยวก็จะไปขุดไส้เดือนนะครับแล้วก็ตัดเบ็ดอ้อพร้อมกับไปปักนะครับผมไปครับ สปาเกตตี้ น่าจะพอสำหรับสิบห้าคันแล้วก็เอาไว้เติมนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้เหยื่อ เบ็ดแล้วก็คันครบแล้วนะครับเดี๋ยวตรงนี้คือหมายเด็ดของพวกเรานะครับเราก็จะเอาใกล้ๆนี้ก่อนเลย ตอนนี้หกโมงพอดีเป๊ะเลยนะครับเราก็จะพยายามไล่เกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้หกโมงสี่สิบก็เริ่มมืดแล้วนะครับ โอเค ใช้เวลาไปทั้งสิ้น ครึ่งชั่วโมงพอดีเป๊ะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับสิบห้าคันนี้เราจะได้กี่ตัวครับผม ไป ตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้วนะครับเราก็จะมายามเบ็ดใช่ไหมเพื่อน
พยายามเบ็ดครับ
ยามเบ็ด
ใช่
ถ้าเมืองกาญก็บอกว่าดูเบ็ด เราก็มาดูนะครับว่าจะเกิดไม่เกิดนะ
ต้องเกิด
ต้องเกิดนะ โอเคครับ หมายแรกครับผมนี่คันแรกอยู่ตรงนี้พี่เบน
ตรงนี้เลยนะ
ไม่ครับ เพื่อนมีปลาติดแล้วก็ปลาโดนแดกไปแล้ว
ใช่ไหม
อ่าได้ครับตัวแรกก็เกิดเลย หมอตะกับตัวเล็ก ตัวแรกประเดิมนะครับแต่ว่าเล็กไปนะ
เล็กไป
ปล่อยครับ โอเคไม่แห้วแล้ววันนี้
ถึงนะ อุ
โอ้โห้
ย
ไม่พลาด
ยัดยัดโอ้ยหลุด
<laughs> ไม่เป็นไร
เฮ้ยยังไม่หลุดยังไม่หลุดมันใครนี่เฉยไอ้จับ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 
อู้ เกิดแล้วเกิดแล้วโอ้วันที่สองนะครับมาซื้อตับปลาดุกเปล่า เอาไหม นี่ โอ้คันที่สองนะครับตัวที่สองโอ้โหยังเหลืออีกสิบเอ็ดคัน อ่ะผัดเผ็ดปลาดุกครับเจ้าของบ้าน อ่ะสมซิดนี่เอาไปเลย
ขอบใจมาก
ซื้อไปเลย
เอาเบ็ดด้วยเหรอ
เอาเบ็ดไปด้วยแล้วก็วางไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวผมเอาพรุ่งนี้ แบ่งกันครับ
ขอบใจมากขอบใจมาก
ครับผม
ครับ โอเค ได้หลาย
ครับ โอ้ผ่านจ้าสองตัวแล้วนะครับสองคัน ไป ข้างหน้านี่พี่เบน
ตรงไหนครับ
นี่ครับ อุ้ยข้าวแล้วครับ
อุ้ย
โอ้แจ๋ว อีกหนึ่งแต้มโอ้โหสามคันนะครับสามคันสามตัว นี่
โอ้โหมันเกิน
กืนนะครับปลาดุกมันเลยต้องมาดูนะเพราะมันกืนนะ
อืม
โอ้โห แก้ว นี่นะครับตัวใต้บ้านอีกหนึ่งตัว นี่
เหลือง
สวัสดีครับ
ขอบใจมาก
ครับ
เดี๋ยว
แจ๋ว ได้แกงนะพอดีสามตัว ปึ๊บ นี่ ไอช้อนพี่เบน ไอช้อนเล็ก ช้อนจิ๋วครับ ช้อนนี้เล็กไปนะ ปล่อย นี่ครับดูเบ็ดโหโคตรดีอะเข้าแก้ม ช้อนเราปล่อยนะครับ
อืม นั่นน่ะเห็นไหมขยับแล้วนะ ผมก็ไปหาเบ็ดแล้ว
เฮ้ย
ติดติดแล้วติดแล้วพี่ฮัทติดแล้ว ติดแล้ว ติดแล้วจริง เพราะมันกระชากออกมาแล้วมันไปไม่ได้มันดิ้นอยู่ ระวังหลุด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 
ลุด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 
เอาจัว
อุ้ย
อ่าหลุดไปแล้วไม่เป็นไรเราไงเรากะจะปล่อยอยู่แล้ว สรุปยอดนะครับ วันนี้ผลงานก็ทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับปลาดุกสี่หมอตะกับหนึ่ง ไอลาดหนึ่งแล้วก็ไอช้อนหนึ่งนะครับไป ปิดจ็อบครับผมใครชอบคลิปแนวนี้ก็ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ จะได้จัดกันมาบ่อยๆครับผมหรือว่าต้องการแนวไหนนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาครับ